สวัสดีครับวันนี้จะพาน้องๆมาดูการถอด มือจับนะครับผม มือจับขึ้นรถเนาะของ Ford Ranger ครับผม เราจะใช้เบอร์หกนะครับผมขันน็อตสองตัวนะครับผม กำลังขันอยู่ครับผม เอาผูกประตูดิ
ไม่เอาครีมกันเยอะนะ
ทำไมยาวจังเลยออกแล้ว น็อตจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใช้เบอร์หก นะครับผมเบอร์หก แบบนี้ แล้วขันออก สองตัวบนล่าง ส่วนตัวนี้ เอาตัวไหนบนตัวไหนล่างวะ เอา เอาตัวไหนบนไหนล่างงานเข้าแล้วไม่ได้ดู เอาเดี๋ยวลองดู หรือว่ามันทางไหนก็ได้ เออไม่ได้นี่ ไม่ได้ ไม่ได้นี่องศาเหมือนกัน เออทางนี้ทางนี้เข้าง่ายกว่า ไอ้คราบดำๆอยู่ด้านบนนะครับผม อ๋อนี่มันนี่มันมีล็อกนี้อยู่นะ นี่ล็อกนี้อยู่ข้างล่างทางนี้นะดู เห็นไหมนี่
อือหือ
อ่า
อือฮึ
ล็อกนี้ อ่านี่แหละล็อกนี้ ล็อกนี้จะคู่กับล็อกนี้ นั่นแหละ ทางใครทางมันนะครับผม ส่วนตัวนี้นิ่มๆนะครับผมไม่เป็นรอยตัวนี้ก็ เอา ตัวงัด เอาครีมหรืออะไรไอ้ไขควงแบนก็ได้งัดจากด้านล่างเลยครับผม พอเป็นตัวนิ่มๆมันไม่เป็นรอย งัดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอามือช่วยดันมันหน่อยก็ได้ งัดขึ้น แบบนี้ครับผม ทีนี้แล้วก็ อ๋อหลุดไปแล้ว ทีนี้เราทำไง นี่ มองเป็นกิ๊บ กิ๊บล็อก ไม่ได้ไขควงเป็นมาด้วย อืมโอเค ก็ถอดได้แล้วครับผม แบบนี้ เวลาประกอบก็ประกอบกลับคืน เหมือนเดิมครับผม ก็ขันน็อตสองตัวก็ไม่ยากครับผม นี่ก็เป็นการถอด ที่จับมือแล้วก็ฝาครอบของ Ford Ranger นะครับผม โอเคกดไลค์กดแชร์ Sandto ด้วยครับผม
อืม อะไร
กดไลค์กดแชร์ Sandto ด้วยครับผมถ้าชอบชอบขอบคุณครับ